ซอยใหม่ด้วย เออ
ขาเหียนแขนเหียนก็ต้องซอยถี่ๆจักหน่อยล่ะครับ
เออ
ขยันซอยนะ
ขยันซอย
ครับ
เล็กเล็กเล็กอะไรนะเล็กสั้น
ขยันซอยตอนการ
อืม
ยังบอก
ใส่เบิดเลยขวำเลย
โอ้
เลือดใส่เบิดเลือดใส่ก่อนเลยใส่เบิดเลย
เลือดเลือดต้องใส่ก่อนนะครับเด้อ
อืม
ที่จริงต้อง บ่ได้มาเลือดมา
แนว มาวะดิ อืม
มาเลย
อ่ะใส่เลยก็ได้ ขวำเบิดเลย
อ่า
โมเน่โมเน่
อืม
โมเน่โมเน่ เบิดเลยขวำเลย
เป็นมิตรเป็นมิตรนี่แม่นล่ะ
ตัวนี้เบิดข้าวคั่วเบิดเลย
มันเอามือเลยวะที่แปลก
แจ๋ว อันนี้เดี๋ยว
ใช่ครับ
ๆโอ้ตับหวาน
ได้เลยมั้ย
มันบ่หวานหรอกครับบ่ได้ใส่น้ำตาลแล้วไป
เขาหอมแก้มเจ้าไอ้ก้อยตับหวานน่ะ
บ่พลาดเนาะ
นั่นได้
เพิ่นใส่หม้อตรงลง
อืม
หม้อตรงลง
ยังดอก
โอ้ย <laughs>
บ่อย่าว่าเว้าเซยเถอะ
โมแมนดีจังไง
มีหลายบ่เออ ใช้เมดเลยบ่ล่ะเออ
ปลามีนี่เราเพิ่งจะเบิดจังมวน
ม่วงม่วงมันเขียวเสวยนะฮะเฮ้อมือกินเนี่ย
บ่มีหรอกครับนี่
ขาดเพื่อ
เพราะว่ามันหนามัน
เค็ม ขมพอดีแล้วบ่ โอเคเลยแหละ
อ๋อโอเคซั่น